เอ่ยเว้า แต่วันนี้ใจอายบ่คือ เก่า น้องจึงเหงา เศร้าใจห้องไห้ผู้เดียว เป็นย้อนเขาคนนั้น อยากเข้ามาความเพียอายบ่เหลียว ทิมหาเขาไว้ กลางทางเป็นย้อนใจแต่งเลยหาแค่บ่เคยเพื่อใจ มอบฮักให้ไป แล้วอายคือบ่เห็น ค่า ใจน้องคนนี้ มันพังบ่เหลืออย่างแล้วอายจ้าเหลือเพียงน้ำตาที่คอยปลอบใจ ห่างๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สุดท้าย เป็นย้อนใจแต่งเลยหาแค่บ่เคยเพื่อใจ มอบฮักให้ไป แล้วอายคือบ่เห็นค่า ใจน้องคนนี้ มันพังบ่เหลืออย่างแล้วอายจ้าเหลือเพียงน้ำตาที่คอยปลอบใจ ห่างๆใจน้องคนนี้ มันพังบ่เหลืออย่างแล้วอายจ้าเหลือเพียงน้ำตาที่ยังไหล ปลอบใจ ห่างๆ ขอบคุณค่ะ ยูเกียรติทองคำสวัสดีค่ะ
ออกซีแน่นอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านด้วยอะไรคะ
ก่อนอื่นมีจดหมายจดหมายขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวเด้อ จะพยายามอ่านนะคะ <coughs> โอ้ยังน้อนี่เนาะ
กระบะกระบะ
กระบะอีซูซุสีขาวนะคะ กระบะอีซูซุสีขาว ป้ายทะเบียน2ทผู้เท่ายอผู้หญิงนะคะ8012นะคะ กรุงเทพมหานครกรุณาหยับรถของท่านตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยางหัวเด้อยุคขางสังกะสีเด้อ
ครับผม
โอ้ ขอบคุณคนเขียนจดหมายมาด้วยนะคะสุดยอดสุดยอด
<laughs>
ขอบคุณช่อดอกไม้ด้วยนะคะ โอ้ยหนาว <laughs> หนาวไหมคะ หนาวอยู่บ่แม่ โอ้ยยูกิจะขอบคุณค่ะ ถ้าหนาวมีวิธีแก้หนาว
ทำยังไงครับ
กินเบียร์สิคะรออะไร
นี่แหละวิธีที่ดีที่สุด